ราคาหลักร้อย แต่คุณภาพหลักพันเลยนะตัวเนี้ยฟังก์ชันอย่างเยอะเลย ถ้าเราไปเมื่อก่อนนี่เคยไปซื้อนะใบหนึ่งเนี่ยแบบเต็มหน้านะแบบปิดคางเนี่ย เป็นพันเลยนะ แต่ตัวเนี้ยมันสามารถเปิดคางได้นะครับ ตัวนี้นะนี่ เห็นไหมเปิดคางเป็นแบบครึ่งหน้านะครับ ครึ่งใบได้ อ่า แล้วก็ตัวนี้ พอปิดปุ๊บเรานะครับ ตัวกาด บังลมเปิดได้ ไม่พอนะครับ ตัวนี้ยังมีเลนส์กันแดดด้วย เห็นไหมครับ นี่ หรือนะครับ เราจะเปิดเป็นครึ่งหน้านะครับ ครึ่งใบ แบบนี้ แล้วเราใช้บัง นะครับ แบบนี้เลย แล้วของเขามีมอกด้วยนะ นี่ สแกนได้นะครับ เขาสกรีนมาแบบดี ไม่ใช่สติกเกอร์นะ ไม่ใช่เป็นสติกเกอร์แปะ แต่ สแกนได้เลย ตัวนี้ อ่า แล้วตรงนี้